สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมได้มีโอกาสไปที่แชงกรีล่าโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ในเส้นทาง Unseen ที่ จัดทำขึ้นโดยทาง Viewfinder นะครับ
Okay.
ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ตัดขึ้นก่อนที่จะ ประเทศจีนปิดประเทศแค่ไม่กี่วันนะครับ โดยเส้นทางผมก็คิดว่าทางคนไทยของเราน่าจะเป็นกลุ่มที่อัปเดตที่สุดแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมวิวสวยๆไปด้วยกันนะครับ
ไปไหนนี่
ไปแชงกรีล่า
ดูกระเป๋า เต็มไปด้วยหมวกกันน็อก
เออรองเท้ากาด
เตรียมไปเที่ยวรองเท้ากาด โอเค
<laughs> มีเสบียงเล็กน้อย
ครั้งนี้คือการผจญภัยนะ ไม่ใช่เป็นการเที่ยวนะ แล้วที่คุณมิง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 
สำหรับตอนนี้เราก็กำลังจะไปเตรียมขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปที่เมืองต้าลี่นะครับ
วันนี้ถือว่าคนน้อยอะ ปกติเขาบอกแน่นไม่มีที่นั่งที่เดินที่ยืนเลย หมานเบอะ ระวังเรื่องการแทรกคิวด้วยที่นี่แซงคิวกันจริง ทุรักทุเล
สำหรับรถไฟความเร็วสูงนะครับจากคุนหมิงไปต้าลี่นะครับจะใช้เวลาในการเดินทางอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ที่เป็นอย่างนี้นะนี่ผู้การของ
ห้าสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งค่าตั๋วในการเดินทางที่เรานั่งก็คือเป็นที่นั่ง First Class ครับราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ
คือภาพเมือง
วิธีการเดินทางด้วยวิธีนี้นะครับจะทำให้สามารถเราประหยัดเวลา โดยการเดินทางมอเตอร์ไซค์จากเมืองไทยมาจนถึงเมืองต้าลี่ทำให้เราประหยัดไปถึง ห้า วันเลยนะครับ ก็แนะนำการเดินทางแนวนี้ครับ
แม่ถึงถึงไหนแล้ว
อะไรอะต้าลี่
ไปช่วย
ส่วนตรงนี้เป็นส่วนหน้าสถานีรถไฟนะครับ หลังจากลงมาอุณหภูมิอยู่ที่ สิบ กว่าองศานะครับ ก็เย็นพอควรครับ
นี่
ส่วนที่พักของเรานะครับอยู่ในเมืองต้าลี่ซึ่งอยู่ในแพ็กเกจที่เขาจัดให้อยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้สองทุ่ม นี่พอเข้ามาในห้อง บรรยากาศในห้อง ลงเตรียมลงเตรียม ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ทั่วไป ห้องน้ำเสร็จอ่ะมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย มีพวก slipper อะไรอะไร มีทีวี มีโต๊ะ นี่มีเตียง มีที่นั่งจิบกาแฟน้ำชา
เดินไปกินข้าว นี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่เขาใช้รถไฟฟ้ากันนะครับ ไม่ใช่รถเติมน้ำมันนะ ทุกนี่ดูเสียง ไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นเมืองเก่าในซอย Main Street อยู่ด้านหลัง เขาบอกขายเนื้อจามรี เนื้อแยก เนื้อแยก
ตัวเมืองต้าลี่เนี่ยมีความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนอ่ะเป็นอาณาจักรที่ปกครองตัวเองที่เรียกว่าอาณาจักรน่านเจ้า ซึ่งมีฮ่องเต้เป็นของตัวเอง เป็นเมืองหลวงที่อยู่ทางตอนใต้ของทางจีน Yunnan จนกระทั่งวันหนึ่งกุ๊บไลข่านน่ะได้ยกทัพเข้ามายึดจีน และก็ทำให้ต้าลี่เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นของจีนตั้งแต่นั้นมาครับ เสียดายนะครับวันที่เรามาเป็นมาถึงตอนค่ำแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่ภาพที่สถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางวันให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ
นี่คืออะไรไม่รู้
เอ้ยเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ป่ะ ไม่น่าใช่
เลี้ยวขวาป่ะ ตอนนี้กำลังหลงทางอยู่นะครับ หาทางกลับโรงแรมไม่เจอ วันนี้เราจะไปที่ลี่เจียงด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ
Okay.
สำหรับรถที่ผมได้ใช้นะครับ เป็นรถคันเดียวกันที่คุณภูริใช้ถ่ายทำในรายการ Viewfinder คราวที่แล้วครับ สำหรับเส้นทางการเดินทางของพวกเราในวันนี้นะครับ พวกเราจะเดินทางจากเมืองต้าลี่ไปลี่เจียงนะครับ ด้วยระยะทางประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยจะผ่านภูเขาเส้นหนึ่งที่มันต้องผ่านภูเขาที่สูงประมาณ สามพัน เมตรนะครับ ทางออกของเมืองต้าลี่เนี่ยจะเป็นถนนใหญ่สี่เลนขับขี่ง่าย แต่ก็ยังถูกจำกัดความเร็วอยู่นะครับ
แวะเติมน้ำมันกัน
การเติมแบบนี้ก็คือเติมพร้อมกันและจ่ายทีเดียวนะครับ แล้วค่อยไปหารค่าใช้จ่ายร่วมกันครับ ส่วนเรื่องของ speed limit นะครับที่ใช้บนท้องถนนนะครับ ถ้าเป็นในเขตโซนของบ้านคนที่อาศัยอยู่จะใช้ได้ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นไฮเวย์หรือเส้นที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ยจะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ Express Highway ก็คือเป็นทางด่วนทางหนึ่งของจีนนะครับ ที่คนไทยเหล่า biker เขาจะใช้เป็นทางหลักในการวิ่งไป Shangrila นะครับ ตรงนั้นจะใช้ความเร็วได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วิ่งมาได้สักพักหนึ่งพวกเราก็เลี้ยวออกมาที่เส้นทางรองเพื่อที่จะขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงกว่า สามพัน เมตรนะครับ เนี่ยครับสองข้างทางทางขึ้นจะเป็นเต็มไปด้วยป่าสนครับ แล้วก็ถนนจะมีความลื่นนิดนึงนะครับ ก็ต้องขับขี่อย่างระมัดระวังครับผม
อืมเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง แกลองดูสิว่ามันถ่ายติดไหม
เป็นไง หนาวปะ
หนาว หนาวอยู่
ตอนเราจะข้ามไปฝั่งนู้นดูวิว ตอนนี้ขึ้นมาเหนือระดับน้ำทะเล สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่านไม่ออก
ว่ากันว่านะครับเส้นทางที่เราขี่มากันเนี่ยครับจะเป็นเส้นทางที่ biker ชาวไทยที่มาจากเมืองไทยอ่ะจะไม่ค่อยมานะครับ เพราะว่ามันอ้อม ม้วนไปม้วนมาคือม้วนลงเหมือนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ ทำให้เส้นทางไกลแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันจะแลกมาด้วยวิวสวยๆมากมายและเส้นทางที่เป็นเส้นทางรองนะเพราะถ้าเป็น biker ที่มาจากไทยอ่ะเขาจะใช้เส้นทางไฮเวย์อย่างเดียววิ่งตรงเข้าเมืองลี่เจียงเลยครับแต่พวกเรานี่มาอ้อมเขาอ้อมไปอ้อมมาเพราะว่า ตามเส้นทาง unseen นะฮะที่เขาอยากให้เห็นพวกวิวธรรมชาติที่มันสวยงามและ เส้นทางคดเคี้ยวเนี่ยครับสวยจริงๆครับผม ส่วนเรื่องอากาศนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างหนาว พอสมควรเลยครับถุงมือที่ผมใส่อ่ะผมใส่ถุงมือไอ้เหมือนถุงมือผ่าตัดหมออันนึง แล้วก็ตามด้วยถุงมือขับรถที่เป็นสำหรับขับใน อากาศหนาวที่ต่างประเทศนะครับมันทำให้ จับแฮนด์ลำบากมากครับ ขี่ยากครับ
เมืองเก่า เมือง
จุดที่เราแวะจอดระหว่างทางนะครับ ก็คือเมืองที่ชื่อว่าชาสีนะครับเป็นเมืองเก่า ที่ ส่วนใหญ่อะ คนไม่ค่อยได้ผ่านมาเพราะว่ามันไม่ได้เป็นจุดผ่านหลักนะครับมันเป็นจุดที่ต้องอ้อมเพื่อที่จะมานะครับ
ทางก็เดินยากหน่อย
คือคนที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเขาทำอาชีพปลูกข้าวนะครับ เมืองเมืองนี้จะมีจัตุรัสกลางเมืองแล้วก็มี สถาปัตยกรรมของบ้านที่มันแปลกๆตาเป็นจีนโบราณนะครับ คนพื้นเมืองที่เนี่ยเดิมเป็นชาวไป่นะครับเป็นเหมือนพวกชาวเขาของบ้านเรานะครับ
นะ
บรรยากาศในเมืองก็จะค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็มีร้านรวงร้านกาแฟร้านอาหารอยู่ครับ ใครว่างหรือมีโอกาสก็แนะนำครับ หลังจากพักดื่มกาแฟเรียบร้อยนะครับ พวกเราก็เตรียมตัวเดินทางไปสู่เมืองลี่เจียงนะครับ โดยแผนเดิมก็คือจะวิ่งผ่านหุบเขาเพื่อชมวิวอีกรอบหนึ่ง แต่ด้วยเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นก็คือมีการหลงทางของรถสองคันนะครับทำให้เกิดการเสียเวลานิดนึง ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเป็นขึ้นทางไฮเวย์แทนนะครับ ซึ่งไฮเวย์ที่เนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟรีนะครับ ขึ้นได้ด้วยและขึ้นฟรี แล้วสามารถใช้ความเร็วได้ และตอนนี้ก็คือท้องฟ้ามืดมาแต่ไกลเลย ก็คิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ก็เลยแต่ดีที่เราพกเสื้อกันฝนมานะครับ ขี่ฝ่าฝนมาสักพักใหญ่ๆ พวกเราก็เดินทางมาถึงเมืองลี่เจียงครับผม
ขาหมู ขาหมูน่ากลัวมาก
เคยไปไปไหมมันก็จะมีแบบเนี้ย
พาไปดูจุดไคลแม็กซ์ พี่ก็บอกเนี่ยจุดไคลแม็กซ์
ใช่ไหม
ไฮไลท์จริงๆที่นี่ก็คือเรื่องห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากและหรูสุดๆเลยครับ เมืองลี่เจียงนะครับ ได้รับฉายาว่าเวนิสแห่งตะวันออก เพราะอันเนื่องมาจากตัวรอบๆเมืองนะครับ จะมีลำธารคูคลองไหลผ่าน บ้านเรือนแบบโบราณ และมีสะพานเล็กๆมากมาย ที่สำคัญนะครับ เมืองลี่เจียงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับผม
จริงอยากถักผมอะแต่ว่าเวลาแกะมัน
ที่นี่คือโอทาวลี่เจียง นี่ล่ม
วันนี้เราจะไปไหน
ตกเสือกระโจน
และก่อนที่เราจะเดินทางไปที่โตรกเสือกระโจนนะครับ เราก็จะไปแวะกันที่บลูมูนนะครับ ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ ซึ่งทางที่เราขี่ไปตรงเนี้ย ทางซ้ายมือเราจะต้องผ่านพวกวิวที่เป็นภูเขามังกรหยกนะครับ แต่วันนี้มีเมฆเยอะไปหน่อยครับ จริงๆแล้วอ่ะเส้นทางที่ขี่ไปตรงเนี้ยจะสวยมากนะครับ ถ้าเกิดวันนั้นเป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เราจะเห็นวิวของทิวเขาต่างๆแบบชัดมาก แล้วก็น้ำสีใสๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนในภาพเนี่ยครับ
จอดรถ ถ่ายวิดีโอ
ฮะหนาวเวอร์บ่
ไม่มันมีฝน
เนี่ยคนอื่นเขาธรรมดาชิวๆ
มันมีฝนมันมีฝน
นี่ นี่อันนี้เป็นแบบจำลองที่เขาสร้างมาพรุ่งนี้จะเป็นของจริง ข้างหลังเป็นภูเขาแต่โดนบังเซ็ง เขามังกรหยกแต่เมฆแม่งบัง หนุนเมฆมันบัง
เป็นฟูจิหรือไงมีเมฆบังเราจะไปเดินสำรวจน้ำตกเหรอ
วันนี้ย้ำแยะมากตกวันอื่นก็ไม่ได้มาตกเลยวันนี้ ไม่กินข้าวโพดปิ้ง
ตอนนี้กี่องศา
ประมาณหก
หกองศานะคะ
คนโคตรเยอะ ฝนตกเสื้อสีแดงเข้ามาจากไหนวะ
ทัวร์จีนอ่ะ รู้จักทัวร์จีนเปล่า ได้เดี๋ยวเราไปค่ะ
ยังไงครับ อ๋อครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ลื่น แต่ถ้าเป็นพื้นอย่างเมื่อกี้ลื่น ทางน่ากลัวอยู่เนี่ย
อืมสวยสวย ยอดเลย
เส้นทางที่ขี่ตอนนี้นะครับ อากาศค่อนข้างหนาวมากครับ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่เสื้อกันฝนซ้ำไปอีกหนึ่งตัว เพราะว่าท้องฟ้าก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ครับ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าวิวที่มันได้ที่เราขี่ผ่านอะทุกการโค้งทุกอะไรอะมันเปลี่ยนไปตลอด คือขี่ไปมันเพลินจริงครับ ลองดูสักครั้งนะครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสอยากให้มาขี่เส้นทางเนี้มันสวยจริงๆครับ ถ้าได้เห็นด้วยตาของตัวเองตอนขี่อะมันจะเป็น feel อีกคนละแบบอะ นี่ขนาด <laughs> ตอนนั้นขี่ก็ไม่ได้คล่องนะ เพราะเป็นรถของคนอื่นเขาด้วย ก็ต้องดูรถดูอะไรด้วยครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะไป ลงเรือเฟอร์รี่นะครับ โดยเอามอไซค์นี่นะขึ้นบนเรือเพื่อล่องผ่านแม่น้ำที่จะวิ่งไปที่โตรกเสือกระโจนนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่สวยงาม มันสวยตลอดทั้งทางเลยครับ เนี่ยคือผมก็ไม่ค่อยอยากจะตัดตรงจุดหลายๆจุดออก แต่ก็ถ้าปล่อย ยาวๆเลยมันก็จะทำให้คลิปมันยาวเกินไปครับ
ได้ได้ได้ ไปแล้วนะ
อยู่แม่น้ำแยงซีหัวเหี้ยมาก นี่เจียนข้ามแม่น้ำ แยงซี
หลังจากที่ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ เราก็วิ่งในเส้นทาง Enduro นิดๆ แต่มันก็มีความเสียวหน่อยๆ แต่ความเสียวตรงนั้นมันหายไปเพราะว่าเส้นทางที่ขี่มันสวยจริงๆครับ คือมันทั้งสวยทั้งกลัว และเสียวเต็มไปหมดจนไม่รู้จะเอาอันไหนดี <laughs> ก็ขี่ไปเรื่อยๆ ดูวิวไปเรื่อยๆ แล้วอากาศมันเย็นสบายด้วยครับ ไม่มีแดดเลย แต่ก็ไม่หนาวมาก เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงบ่ายๆแล้วครับ แต่มันมัวแต่เพลิดเพลินกับวิวอ่ะ คือมันก็มีทั้งความกลัวอะไรมากมายนะครับ ตอนนั้นอ่ะ เพราะว่าถนนที่ขี่อ่ะมันเป็น หินกึ่งหินกรวดอ่ะ มันก็ลื่นไปลื่นมา ซึ่งสมัยนั้นผมก็ยังขี่ไม่ได้คล่องนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ขี่กันมาถึงตรงตรอกเสือกระโจนนะครับ เป็นจุดขี่มอไซค์ที่สวยที่สุดจุดหนึ่งของประเทศจีนนะครับ แต่เส้นทางก็ค่อนข้างจะอันตราย เนื่องจากมีการทำถนนแล้วก็มีหินถล่มตกลงมาเป็นบางจุดนะครับ ซึ่งตอนขี่ ตอนโค้งขวาไม่ค่อยกลัว แต่พอตอนโค้งซ้ายเนี่ย มันวิววิวยังไงไม่รู้ครับ เพราะว่าบางที่มันไม่มีอะไรกั้นเลยครับ เส้นทางนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ต้องควรมีไกด์ที่ชำนาญทางเป็นผู้นำทางนะครับ และเป็นเส้นทางที่ไบเกอร์ที่มาจากเมืองไทยก็ไม่ค่อยมาอีก เพราะมันเป็นเส้นทางเหมือนกึ่งย้อนศรทวนเข็มนาฬิกาลงมานะครับ แต่ยังไงอ่ะด้วยวิวเงี้ยยังไงก็คุ้มครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ต้องติดต่อทางไกด์ที่ชำนาญนะฮะ อย่างไทชิคนนี้ครับที่เขานำนะครับ
หุบเขาสักแห่งในจีน ข้างล่างเป็นแม่น้ำแยงซี มาจากตรงนู้น ขับมอเตอร์ไซค์มา โอ้เชี่ยวอยู่นะ
เป็นไง เดี๋ยวเราใช้วิดีโอนะ อืม เตะ <laughs> ลง อาแกถือกล้องไหม
Say hi. This is my channel. Oh, yeah. โอ้ดูโอ้ โอ้โอ้ เป็นไงกว่าจะขึ้นมาได้
โอ้ลมมันแรงอ่ะ
จุดชมวิว Viewfinder
ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะฮะ ถ้าใครมาที่ตรกเสือกระโจนแล้วก็จุดเช็คอินตรงนี้ผมให้ชื่อว่าจุดเช็คอิน Viewfinder
โอ้โห สุดยอดเส้นทางกว่าจะขึ้นมาได้ โคตรน่ากลัวทางขึ้นแม่ง เล็กๆเลย
เออตรงนี้แม่งเสียวจริง โอ้โห อืมมอไซค์เขาขับเขาขับกันเขาจะกลัวไหมเนี่ย น่ากลัวอยู่นะ
วิวหน้าห้องพัก ฝีมือมอนสเตอร์ ซักตากกลางภูเขาหิมะมังกรหยกยอด ให้เกียรติไม่ให้เกียรติภูเขาหิมะมังกรหยกเลยซักถุงเท้าตากหน้า
นี่
นี่ไงมีด้าลี่ด้วยมีชิงเต่าด้วย
ก็
ตัวสอง สองสุด
เขา ดูชิวๆนี่ที่นอนกินเบียร์
เป็นไงครับรสชาติ
อืมดีกว่าอะไรนะตาลี่เหรอ
ดาลี่ดาลี่
เออตาลี่เบียร์
บรรยากาศครับนั่งกินเบียร์หน้าภูเขาหิมะมังกรหยก ที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก เวอร์จริง หนาวหนาวหนาว